ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าเจ้า Isuzu นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวซุปเปอร์ไทยนะคะ ตัวสี่ประตูยกสูงคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Highlander นั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่อยู่หน้าเต็นท์ของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์เช่นกันนะคะ ส่งค่างวดเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็ติดต่อไอซ์มาได้นะคะ เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูนะคะรอบๆของคันนี้ก่อนแล้วก็ภายในกันก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ชอบนะคะ จะได้หลงรักคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อไอซ์มาได้ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราพามาชมภายในของเจ้าซูเปอร์ไทยคันนี้นะคะ สี่ประตู Highlander นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็ เครื่องเสียงเดิมนะคะพวงมาลัยอยู่เดิมๆเลย คันนี้นะคะส่งเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ให้ดูความเดิมนะคะของรอบคันนะคะ เห็นไหมคะว่าอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็สวยสดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้นะคะ ลูกค้าส่งเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อไอมาได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวไอจะพาไปชมอีกสักหนึ่งคันนะคะ แล้วก็จะจบคลิปสั้นๆประมาณนี้นะคะลูกค้าก็ชมกันไปเพลินๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็ ติดต่อไอเช่นกันนะคะ พูดเยอะนิดหน่อยนะคะ โอเค แค่นี้นะคะ